สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 23 มกราคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 5 กับ 8 7 กับ 0 50 51 53 55 57 58 59 80 81 85 87 88 89 อันนี้มีเบิ้ลนะคะ เบิ้ลในตัวเด้อ จับคู่ก็5 8 8 5 5 7 7 5 8 0 0 8 8 7 7 8 นะคะ 6 8 0 3 5 7 5 7 9 5 7 8 8 7 0 นะ หรือจะ5 5 7 ก็ได้เด้อนี่ 3 5 7 นี่ 3 5 7 5 7 8 5 7 0 8 7 0 เนาะ680 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ หรือไม่งั้นก็จะเอาตามตรงนี้นี่ มันมีหลายสูตร 770 580 570 579 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ ทางที่ดีจับไขว้เอาง่ายที่สุดเด้อ 5775 8008 8778 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ